ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะ สำหรับวันนี้เราจะมาเล่น แบบที่มีชื่อว่า เค เจ Wicked เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ให้ดูนะ เดี๋ยวเขียนคอมเมนต์ไว้ให้เลย ว่าชื่อแมปชื่ออะไรแต่ เอ็ม มันมีแค่ตัวเดียวหรอนะ ช่างมันเถอะ ลองไปเล่นเซิร์ฟจริงดูก่อนนะทุกคน นี่ ก็ อ้าว เซิร์ฟเวอร์ใช่ เอ็ม ผมคิดว่าอันนี้หลอกนะที่ว่า เขามีมโหรากาฟี ไม่เห็นมีแต่ เราจะมาเล่นแบบที่ ดัมมี่สามารถสวนกลับได้ เอ้ยไม่ใช่สิ สวนกลับได้นะ ซึ่ง ดัมมี่อยู่ไหนครับ เราหาดัมมี่ เอื้อไหมนะ เอื้อ มา ไม่นะ เอ้ยโดนตีอย่างนี้ ทำไมดัมมี่ไม่มีล่ะครับเนี่ย เวกแค่ดัมมี่ เวก เอ็มไม่ใช่สิ อืมพิมพ์ผิด เวก ดัมมี่ นี่ นี่นะทุกคนใครอยากเล่นก็มาหาเล่นได้เลย ซึ่ง ผมก็อยากรู้ว่า มันจะสวนกลับจริงไหม นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการอย่างเดียวนั่นแหละ เอ้ย แล้วคือผมจะได้อ้าว หายตัวเลยเป็นไง อืม โอ้โหทำไมท่ามันเหมือนท่าอะไรจังครับเนี่ย ตึ้งจบ นี่มานี่จะมาดี ไม่โดนนะไม่โดนนะ นี่แหละเจอแล้ว เป็นไง ต่อยอะไรมันก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วตัวเราก็หายเลย แต่รอบนี้ไม่มีดัมมี่แฮะ อืม เพราะฉะนั้น เกมนี้ล่ะ โอเค เราจะมาเล่นแมปที่ดัมมี่สามารถสวนกลับได้นะทุกคน เอ่อ เปลี่ยนแล้วดีกว่า เอาเป็นแบบนี้นะ Getting Over It นะ ใครอยากเล่นก็เล่นได้เลยนะทุกคน โอเค อัน เค เจ วี เค ไม่ต้องเล่นแล้วนะทุกคน มันหลอกนี่เล่นแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวท้าเดี๋ยวท้าย ตอนเอาอย่างนี้เดี๋ยว มา เอ่มเดี๋ยวท้ายคลิปผมเอาชื่อแมป นี้ให้ดูนะว่าชื่อแมปชื่ออะไร ไม่ต้องเขียนหรอกนะ โอเคไหม เดี๋ยวท้ายคลิปเอาชื่อแมปให้ดูเลย ว่าชื่ออะไร ยุบยับ วุบวุบวุบยุบ โอ้ยยับ ยุบวุบวุบวุบ วุบ ยุบ โดเรมอนชอบกินไข่เต่า พี่อันเอาชอบอมโอเร เซรามูนตาเหลตกน้ำตาย โดเรมอนไม่มีกางเกง นั่งซาเล้งพร้อมโนบิตะ ใจแอนเล่นกีตาร์ไม่มีสระ ซึ่งเกมนี้ก็คือแบบ ท้าทายกับชีวิตตัวเอง แต่ถ้าในชีวิตจริงเนี่ยโอ้ย ของจริงนะครับถ้าในชีวิตจริงนี่ ของแท้แท้ว้าว ว้าวปึ๊บโอ้ บุยับบุยับเปล่า ไม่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 โอ้ย ไม่แล้วต้องอืม เป่าบุญเจนชอบกินไก่ตา เตียนเอาชอบอมโอเร ไปไปไปยับ โอ้ เมื่อยมือแล้วสงสัยต้องเปลี่ยน เป็นวุยาวยาวูดาวูดาวูดาวยา เยียบวุยา วุยาวุยาวุยา เซลามูนตาเล ตกน้ำตา โอเคเริ่มใหม่ เอาจริงแล้วทุกคน ขอไปทางนู้นก่อน มา ที่อันเอาชอบอมโอเล อารามูนตาลี เอิมปุ๊บเอา แล้วทำไมต้องมาติดตรงนี้ด้วยครับเนี่ยโอ้ย แล้วคือมันติดยาวเลยไง คือมันเอาออกไม่ได้ด้วยโอ้ เริ่มใหม่ก็ไม่ได้เอ้ย reset โอเคมีให้ reset reset ได้อยู่แต่ว่า เริ่มตั้งแต่ศูนย์เนาะ โอ้ยอย่าเป่าบุญจินชอบกินไข่เต่า พี่อันเอาชอบอมโอเรีย เซ ราบูตา เลโต น้ำตา ซิลินบัมบวิม อ้าว อืม อืมอืมอืม อืม ขอเริ่มใหม่แล้วกันนะทุกคน ผมจะได้บินยึบฟุบ ฟุบฟุบฟุบ ฟุบ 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 ตู ตูตูตู เว ลูกอันเอาชอบ เล เซรามูนตาลี ตกน้ำตา เออตรงนี้ยากจังนะทุกคน อึบเดี๋ยวได้คลิปขึ้นหน้าจอหายนะว่า คือแมปชื่ออะไร อึบ อึบบึบบึบ อืมอืมอืม อืม อืม บึ๊บ ดึบบึ๊บ โอ้ยแล้วทำไม เออวืบ วืบวืบวืบ วืบวืบวืบโอ้ยเอ้ย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งทุกคน เซรามูจา เล ไม่ไม่ไม่ ไม่ วืบวืบ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ วืบ เออ ยืบ ยืบ ยึบ ยึบเอ้ย ทำไม ยืบปึ๊บดึบ ดึบอึบไปกันนะทุกคนนะไม่นะ อึบ ยืบ ยืบ ยืบยืบ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันนะทุกคน นี่แมปนี่อ่ะอ่ะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและฝากกด กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ